ที่รักหมดใจ ชายใดไม่เคยแลเลี้ยวหัวใจดวงเดียวเป็นของมึง ด้วยรักจากใจ เอาละ จำนี่ละ มากเป็นว่าทราบว่ามันก็ต้องจบ ไอ้ควาย
แม่เฒ่ากูคืออารมณ์ดีแต่ว่าเมื่อนี้ว่าแม่
พี่น้อง
อีแม่ แม่เจ้าเป็นอีหยังเจ้าถือเลขว่าเจ้าคืออารมณ์ดีคักเนี่ยแท้
ไปถือใจผู้เบ้าหน้าห่านสันเอง
เนี่ย
นั่นนั่งอยู่นั่น
กันถือใจผู้บ่าวคนนี้ไปหาผู้บ่าวดอกเปียง
ยิ่งกับบ่ยิ่งซ้ายกับบ่ซ้ายคุณผู้หนึ่งขายลูกศิษย์อยู่แม่ก็เลยร้องเพลงให้เพื่อนชายใดไม่เคยเลี้ยวหัวใจดวงเดียวเป็นของมึงไอ้ควายด้วยรักจากใจ
โอ้
กูจะรักแค่มึง้
โอ ยแม่เอ้ยแม่
กูจะ แม้ว่าชีวิต
โอ้
จะอยู่กับมึง เป็นคนใจดำชอบทำซื่อๆเป็นแค่คนคนหนึ่งที่รัก
โอ้ เนาะโอ้
เอาละสามแกแล้ว
แปลงเอ้ยแปลงมาเอิ้นข่อยเอาพอกันนะแปลงเอ้ย
ลูกเอ๋ย
เอาบ่
ป่าวี
โอ้ยอีแม่ โอ้ยเจ้ามึงอารมณ์ดีคักเนี่ยแต่ละแม่ อีอ้วนกับเด็กหน่อยไปใส่เบิดอยู่เพื่อนเฮาเดี๋ยวนี้
อารมณ์ดีกับอารมณ์ดีไปซ้ำนั่นล่ะ ชีวิตมนุษย์มันไม่ได้มีอย่างมากไม่ได้ลูก
บ่ได้มีหยังมากมาย
เกิดมาเป็นคนเนาะสิ่งเนาะมีกิน
มีกิน
มีกี่
มีขี้
มีสี
อิหยังก่อนแม่ กินนี่
แล้วก็มีนอน
โอ้กินขี้นอนนี่คอยหูเรื่องอยู่แต่ว่าอันที่สามนี่แม่
อันที่สามนั่นมี สัตว์ ออกมาอย่างมาแต่ใส่นี่ลูกหลานมาแต่ใส่
โอ้ข่อยว่าข่อยสิมาเก็บเอาของอยู่เฮือนอยู่ซ่านได้ว่าสิไปเรียกเมืองไทยหลังบ่มีเงินใช้เหรอได้แม่เดี๋ยวนี้
เนี่ยเงินแม่ก็คือจังเบิกให้แล้ว
โอ้เอาไปลงทุนขายเพลงเขานี่เด้แม่ลงทุนอยู่เสมอแต่ยังบอกแล้วว่าเอาผู้ใดมาเล่นอีนี่บ่เอาเอาอีอ้วนมาเล่นมันลุกทุน
รู้อีกแล้ว
ลุกอีกแล้ว
อยากได้เงินอีกแล้ว
อยากได้เงินอีกแม่แม่
อยากได้เงิน อยากได้เงินเฮ็ดจังไหน
โอ้ก็อยากได้เงินอยู่ละแม่ อยากได้เงินอยู่ละแม่
อยากเฮ็ดจังสี่กับแม่
เป็นหยังละแม่
แม่เฒ่าแล้วเด้
โอ้ยเฒ่าจังไหนอีอย่ามาเจ้าเฒ่าตอนนี้เนี่ย แม่ตกมาปีนี้นะแม่
อย่าตัวแม่เนาะ
ผู้สวยผู้งามครับแม่เมีย
อันว่าอยู่นี่อยากได้หยังก่อนเนี่ย
โอ้เดี๋ยวถ้าฟังตกมาปีนี้จะเป็นเจ้าผู้สวยผู้งามเนาะบ่แก่บ่เฒ่าได้เด้อแม่
เอาแล้ว
แม่เอ๋ยแม่เจ้าบ่แก่บ่เฒ่างามกว่าสุผู้สาวผิวพรรณเจ้ายังอ่องตอง บัดไปมาวาดกับของผู้ใดเน้นก็ต้องยกพนังน้องจังแม่นสวย
ตัวแม่ป่ะนี่
เบิ่งดูมี
แม่มากอีหลีเด้
มือกะปะหน่วยกวย
อิจฉากูจะได้ฟังพระเอกหมอลำเสร็จ
เอวกิ้วแมงกินูนขั้นผู้ใดมาสูนไผ่บ่ลงเออกะคงบา โอ้ยมาปวดมาปวดไอ้น้องอีเมียคอยนี่เนาะ โอ้ยอีเมีย แม่เป็นจังใดก็ได้นี่แม่ลูกมีแนวอย่างหนึ่งสิบอกแม่นี่เด้อเนี่ย
เป็นจังไหนลูกหลาน
ลูกสาวแม่ก็ไปเหตุการณ์เหตุงานอยู่ต่างประเทศหลายฟ้าหลายปีแล้วได้แม่อยู่บ่เพื่อนลูกสาวเจ้า ใจคอยนี้มันเหงา เหงาบ่มีผู้ใดมาเคียงสอนเลยได้แม่
โอ้ยอีบัวเพื่อนน่ะบ่ แม่ว่าบอกติดโควิดรอบนี้มันก็สิบ่ได้มาดอกมันบ่ได้มากับสร้างหัวมันตัวลูกหลาน
เป็นอย่างแม่
เงินมันก็บ่ได้ส่งให้เจ้ามีแต่แม่ออกให้อย่าไปซีเรียสมัน บ่มีอีบัวเพื่อนก็มีบัวอื่นอยู่ดอก
มีบัวเงินอีก โอ้ยอีน้องมันนะบ่แม่
น้องใส
เนี่ย
เกิดมาบ้านนี่ซ้ำนี่มันสิมีเป็นงานเป็นการติ
น้องมันก็บ่เมียนโอ้ยเบิดเงินเท่านี่ก็สิ อีอ้วนละแม่
โอ้ย
บัวอ้วน
บัวคือกัน บัวไร
บัวอะไร
แม่มันน่ะโอ้ยโอ้ยฮ้อน
เอาอยู่นี่กับเจ้าซะเดี๋ยวนี้
แม่ละแม่ฮ้อน
โอ้ยฮ้อนบ่แม่
ปวี เป็นฮ้อนฮ้อน
เป็นฮ้อนฮ้อนบ่แม่
ถอดเสื้อให้แม่นี่
มันสิถอดคือบ่ละแม่ถอดอยู่บ่แม่ถอดอยู่บ่โอ้ยผู้หนาวสิตายแม่นี่ฮ้อนมาซะ
ฮ้อน
โอ้ยแม่ เจ้ามาฮ้อนอย่างงามนี่นี่ โอ้
สิ่งเอ้ยสิ
โอ้ ไปพุ่นเลี้ยวเสือ
ผู้เฒ่า แห่งเฒ่าแห่งมั่นเพิ่นว่า
โอ้
มือนี่ล่ะกูสิจัดการมันลูกเขยนี่
เป็นจังได๋ก็แม่
ปาวีเอ็น
ครับผม
นั่งลงก่อนได้บ่ลูก
นั่งลงก่อนบ่แม่ นั่งใส่ละเอาตำหรือเอาเทิงแม่
นั่งเทิงก็ได้
แม่ลุกขึ้นมานั่งดีๆซะเนาะแม่
เดี๋ยวลูกสิก่อน
โอ้ยแม่ข่อย ปาดโอ้ยแม่ข่อยเนาะ
นั่งจ้าลูกหลาน ปาวีเอ้ย
ปาดโอ้ ว่าจังไดแม่
ตกมาปีนี้แม่ก็บ่ค่อยแข็งแรงเป็นส้มเฒ่าส้มแก่
ส่งเถาซึ่งเกีย
อัน
ฮือเฮ็ดหยังแม่ฮือเฮ็ดหยัง
นวดแขนนวดขาให้เนี่ย ปาวี
นี่ยังล่ะแม่
อะไรอะลูก
โอ้ยบักเสียกหน่อยแม่เสียกหน่อย
บักเสียกหน่อย แม่อยากจะหน่อย
โอ้โห
จับมือให้แม่เนี่ยหัวใจ
หัวใจแม่บ่หัวใจแม่มันก็เป็นตุ้ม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 แม่
ขาแข้ง
ขากันยังบ่แม่ขาปวดขาก็ปวดแม่ลูกนวดให้แม่ลูกนวดให้ เอาจังสีซะแม่
เอ็นกับเข่าเปียง
เอ็นกับเข้าเปียง
แมน
โอ้ย
อ๋อ
เอาจังสีซะแม่ท่านเอ็นกับเปียงแม่นอนลงจะดีลูกสีนวดให้ไหม
ฮะ แบบไร
นอนลงเอานอนลง
นอนลงบ่
นี่นอนลงมองนี่เอามันคักๆมันกันนะ คือปวดโอ้โห
นี่บ่ อัน
ว่ากันนอนหรอบัดนี้
เตรียม
โอ้ แม่
มึงเอ้ยสิมึงเอ้ย
แม่
ปะวิทย์ ประวิทย์ทำอะไรอะลูก
โอ้ยเอาออกก่อนแม่เอาออกก่อน
เฮ็ดหยังคะ
มันกะสิมีแนวอยู่ล่ะแม่ ปาดโธ่อีแม่คอยเนาะ โอ้ยดอกแม่
อย่าทำแม่
โอ้ยนอนลงลบยังแม่
ตายดีกว่า
เอาทานอนสรุปจังสินวด
ซิม อ๋อ
แม่ แม่แม่แม่อีหยังแม่แม่แม่ แม่ ในอีหยังก็แม่ว่าคันนี่
ไม่มา
ในบักเตี้ย โอ้มันคือดำดีแต่ว่าในเด็กน้อยนี่ว่าปาดโถพ่อบักประวิตรแท้ๆแล้วว่าเมื่อนี้
เอาไม่เอา
ว้าว
ปาดโถ
สุดยอด
ได้การได้ละแม่ทาดิ
ยอด
โอ้เขาบ่แม่เขาบ่แม่เขาบ่ก่อน
ว้าว
เขาบ่แม่
อะไรลูก
โอ้เขาบ่แม่เขา
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งกันเด้อ ไปเบิ่งแม่เฒ่าสีกับลูกเถอะ บักมีด อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว โอ้โอ้ป้า โอ้ป้าที่โทษ
มึงมาจากไหนยี่วะ
เย็บเป็นนอนบนเตียงตัวเนี่ย
เป็นยังไปยังไหนมาจากไหนด้วยเนี่ย
โอ้ป้าพี่น้องบ้านหนองใสเอ้ยพี่น้องบ้านหนองใสเอ้ย
เป็นยัง
มาเบิ่งเด้อค่ะมาเบิ่งเด้อ
เบิ้งยังเลยเนี่ย
แม่เฒ่าสีกับลูกเขย บ้านไหนบ้านเลยพระพักเฮ็ด โอ้ป้า
อีวัน
ยังไงบัวไรเอ้ยขอถามไปแล้วท่าน
ถามยัง
จะเป็นกะหรี่เกา พวกหีเขียว
โอ้ยอีวันเปิดจากไหนนั่นเนี่ย
ประวิทย์ค่ะ
มึงจะไปเปิดจากไหนนั่นเนี่ยไอ้บ้านเห็นมาตัวเนี่ย
เห็นมันเห็นมันโหลด
มึงออกมาอย่าง
ไม่หยัง
มันเป็นแย่มึงออกมาอยู่บ่
ก็ย่างถอยออกมาล่ะ มันบ่ย่างถอยออกมาถอยออกมา
แม่มันสิบอกไปบอกสู้ลูกสาวเจ้าฟังบ่ด้วย
ยายบัวไรเอ้ยขอเชื่อสุฟังเด้อ
ไม่หยัง
เรื่องนี้เรื่องอับปีเรื่องซี่กบาท เรื่องบ่ดับเรื่องบ่ดี
อ้าว
เรื่องเจ้าหีเขี้ยว
เออ
คอยสิบอกเรื่องคอยสิบอกลูกสาวเจ้าอยู่เดืองเมืองเนาะ
กูเฮ็ดหยัง
ไปยัง
กูเฮ็ดหยัง
เอาเจ้าสีกับลูกเขยแม่
อยู่ใจ กูปวดเอวแกเอ็นเข่าเปี้ยงกูแม่
เอา พ่อจะดีเอ็นขับเพียงเจ้าถอน
มันปวดเอวก็เลยให้ประวินน่ะมันนวด
เอาลูกเขยเจ้าก็ดื่มดึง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 เสร็จ
กันนวดไม่จังมาดิ เอ็นมันเข่าเปี้ยง
นวดไม่จังหวะจะไหนยายเอ้ยบ้านเมืองเนี่ยอุดรธานีเขาบอกเมิด
บอกว่า
ถ้าดึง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 เนี่ยเขาเรียกว่าสี่กันก็มี
เพราะอะไรเอ็น
เจ้าก็มาหีเขี้ยว
เออ
เจ้าก็มาหีเจ้าคือแท้
อีห่ามึงใส่กันใส่กันวะ
ยัง
กูเอ็นมันผิดมึงบอก
เอาว่าผิด
มันเป็นหยัง
ว่าผิดล่ะ แต่มันมาเป็นแนว
มันไปแน่จังไหน
เอาแม่เท่าสิเอาลูกเคยไอ้ป้าเนี่ยไอ้ป้ามา
ผู้ใดมาเขียนใส่ไว้มันไหน
ฮะ
ผู้ใดมาเขียนใส่ไว้ว่าของไผ่
เอาลูกเคยกี่ขึ้นหัวลูกเจ้าเนี่ยแม่
มันไม่ซีเรียสหรอกของทุกวันนี้เขาใช้ก็กินกัน กูสิเห็นมันผิดไผ่ในเมื่อกูอยากได้กูก็จะเอา
เมียกู
ภาษาว่าอีบัวเพื่อนเลือดก้อนเดียวกูออกมากับมือกูเสียใจไหนกับตัว
โอ้
สาวมันคือกัน
ว้าวนี่อยากสีไผ่กะสีอยากสีลูกเคยกะสี
ใช่แล้ว
แล้วก็ว่าสีแปรยิ้มกัน คอยถามจะได้ผ่อนแม่
โอ้ยอีอ้วนมึงก็ไปบอกมันไปตอนนี้ทอดอย่างเนาะ
บอกว่า เอาสิว่าหีเขี้ยวมาเนี่ย
อะไรมันหนีได้แม่
มันผิดอย่างมึง
ไม่ยัง
มึงสิหนีไปตายแล้วก็ไปเป็ดเขาแดงแกงมัน
โอ้
ไอ้หัวมึงมานี่ฮะอีสันดาน
ยังโอ๊ย
ฮะ
โห มันยันบ่ไปดอกแม่รุ่นนี้นะไม่ได้เจ้าสิเปียว
อย่านะ อย่านะ
ยัง
อย่านะฮูโต
อะไร
ฉันรู้นะว่าเธอชอบนิ้วนะ
นี่จากเงินกู
ฉันจะแย่5 นิ้วนี่ก็ได้นะฮูโตนะ
แม่อ้วนหนี
มึงจะไปหรือไป
อย่านะ
ไปตามไป
รับรองล่ะรับรองเลย
อีสันดานเอาแดงแกงละห้าหัวมึง
รับรองเรื่องนี้ฟาดหูลูกสาวเจ้าแท้
สั้นเลย
มาสวนข้าแท้
สิ่งไหนที่กูอยากได้กูก็สิเอา
เจ้าบอกจะได้ว่าไม่ผู้ใดอยู่เพื่อนจะได้แม่
โอ้ยก็บอกว่ามันบ่อยู่
เราเฮ็ดจังไหนต่อมาท่านนี่
บ่ต้องเฮ็ดหยังทั้งสิ้น
บ่ต้องเฮ็ดหยังทั้งสิ้น
แม่สิเบิ่งเอาดอกไหนๆฉันก็เป็นเมียคุณละ แม่สิดูแลเอาดอกเงินข้ามกำแก้วแม่ก็จะให้ทุกบาทเลย
เปิดฟ้า กษัตริย์เป่าไปต่อที่นอนพ่อใจบ่แม่
ไปต่อทางในดีกว่ายังบ่แล้วเลยมึงเอ้ย
เป่าไปต่อแขนต่อขามาแต่ว่าเมียเนาะ โอ้ย
ไม่ไปแล้วไปลูก
ไปซะเป้าไปซะ
เข้าไปกันใน มองคนบ่เห็น
แปลกแปลกเอินพอเด้อแปลก
เรียกพ่อนะลูก